ครับ รถสวยบายรถบ้านหลักหมื่นไม่ตีนะครับ วันนี้นำเสนอ รถราคา 27,900 บาทนะฮะ โตโยต้าโคโรนาปี 92 นะครับ เครื่องเดิม 2.0 นะครับ หัวฉีด
ที่บอกกล้าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอาอ้อยบ่เว้าดอก
สีสันยังดีนะฮะสีสันสวยงามนะครับ เครื่องเสียงมีฟังเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เย็นเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ ภายในยังดูสะอาดดูดีนะครับ ติดตั้ง Defi 4 ตัวนะครับ ใช้งานได้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะฮะ วิ่งจวด แอร์เย็นนะครับคันนี้ มีปีกหลังให้พร้อมนะครับ พร้อมกับปลายท่อนิโตะนะฮะ ดูโดยรวมนะฮะ
มีผู้สาวอยู่แล้วไม่สร้างมากล้าแจกเบอร์
ตัวนี้เป็นตัวท็อปในเกียร์ธรรมดานะครับ
ระวังไว้แน่เด้อเดี๋ยวผู้สาวอายสิฮู้
ดิสเบรก4ล้อนะฮะ
บ่แม่นบ่อยากได้ก็ลอยแมวเอาไว้อยู่แต่ก็ฮู้ว่าบ่ควรโทรไป
ล้อแต่ง5 รูร้อยนะครับ
ก็เสียดายก็เสียดาย
ล้อ SSR นะ
กันนั้น
ขอบ 17 ยางยังดี4เส้นนะฮะ
ก็คือสิคักหลายบ่แม่นว่ายอดชำระค่าโทรบ่พอใจแต่เฮาพอกันซาไป
ภาษี พฤศจิกายน 66 นะฮะ เพิ่งขาดไป 2-3 วันนะครับ
ก็เลยต้องอดเอา ที่บอกว่าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอา
รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างความร้อนดีนะฮะ สตาร์ทจ้ำเดียวเลยนะฮะ น้ำไม่ดันความไม่ไหลนะฮะ28,900 บาทนะครับ สนใจดูรถ มิตรไมตรี 6/2 เขตหนองจอกกทมนะฮะ
ก็เสียดาย
ใกล้ไกลมีบริการส่งนะครับ
ละคัน
ถ้าไม่ไกลมากเราส่งให้ฟรีนะครับ
คือสิคัก
ราคา
บ่แม่นว่ายอดชำระค่าโทรบ่พอใจแต่เฮาพอกันซาไป
28,900 นะครับ สนใจ 0841484357 นะครับ
ก็เลยต้องอดเอา โทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกัน
ราคา 28,000 ขับใช้งานได้ปกติ นี่ราคาเวฟร้อยเลยนะฮะเนี่ย
เครียดเอาโอ้ยบ่เว้า
สนใจโทรคุย add ไลน์ ขอวิดีโอ เปิดกล้องดูรถได้เลยนะครับ
ย่านรถไฟชนกัน
บริการส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วพบกันใหม่จ้า